สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการเต๋าตั้งเตา EP 3 นะครับโอ้โห ผมเนี่ยชอบกินเส้นมาม่า ที่พิธีการไม่ได้ทำกัน
ทำไมทำได้อะ
เนี่ย ครั้งนี้นะฮะผมจับทัพพีแล้วนะครับผมเพราะว่าผมจะทำกับข้าวแล้ว หลังจากที่ทำของหวานมา2 EP แล้วนะครับครั้งนี้มาทำของคาวบ้างนะฮะเมนูนี้ง่ายๆครับผมเป็นเมนูประจำชาติไทยเลยนะครับนั่นก็คือผัดกระเพรานั่นเองแต่ว่าครั้งนี้นะครับจะเป็นกระเพราสูตรผมเองนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยชอบกินเส้นมาม่า เกือบไปแล้วเกือบไม่ได้ทำเส้นมาม่านะครับผมแล้วก็ชอบกินผัดกะเพราผมเลยจับ2อย่างนี้มาผสมกันครับเลยเป็นเมนูที่มีชื่อว่าผัดกระเพรามาม่าแห้งนะครับผม เริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับตั้งไฟฮะ วันนี้ผมมีเชฟเต๋อมาด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจพอ
เดี๋ยวรอให้น้ำมันเดือดก่อนนะครับสักครู่หนึ่งเชฟเต๋อว่าได้ยังครับ
อีกนิดนึงครับ
อีกนิดหนึ่งควันตอนนี้ควันขึ้นแล้วนะฮะ
โอเค
ใส่ลงไปครับพริกกระเทียม ระวังเลนกล้องละลายด้วยนะฮะ โอเคตอนนี้ เริ่มเหลืองแล้วครับขอหมูด้วยนะฮะ ใส่หมูสับลงไป มา เดี๋ยวขอน้ำเปล่านิดหน่อยนะ นิดเดียวนิดเดียวหน่อย <laughs> นี่พิธีการไม่ได้ทำไง ทุกคนอื่นจามหมดแล้วใช่ไหม เราก็จะขยี้ไป ผัดหมูไปเรื่อย
ใส่เครื่องปรุงได้แล้ว
ๆมา เชฟเต๋อมาอย่างแรกนะครับ ที่ใส่ซอสปรุงรสไปนะครับผมแล้วก็นี่ ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ซีอิ๊วขาวเข้าไปแล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยนะครับ โอเคใส่มาม่าลงไปครับ มาม่านี่3ห่อนะเพราะว่าชอบกินมาก
ไหนโชว์กระดกกระทะหน่อยดิ
เนี่ย
ทำไมทำได้อะ
นี่หัดทุกวันฝึกทุกวันจริงๆอาจจะต้องปรุงรสอีกหน่อยนะเพราะว่ามาม่าเส้นมันเยอะมากต้องปรุงเพิ่มหน่อยนะครับเพราะว่าเส้นมาม่าเราเยอะนะครับเราไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำเนาะสีมันก็จะจืดๆหน่อย ผมชอบกะเพราสีขาวๆนะไม่ค่อยชอบสีเข้มๆเท่าไหร่ เริ่มสีสันเริ่มมาแล้วต่อไปใส่นี่ครับใบกะเพรา ไป น่ากินจริงเฮ้ย อยากให้มาดูต่อมา นี่ครับเรียบร้อยแล้วนะฮะ กระเพราหมูสับมาม่าผัดแห้งนะครับผมนี่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปใส่จานแล้วก็เดี๋ยวมาทอดไข่ดาวโปะอีกทีหนึ่ง รอชมได้เลยครับไป เดี๋ยวผมจะให้ยอดฝีมือนะครับเชฟในการทอดไข่ดาวมาช่วยนะครับผมเต๋อมาเต๋อเข้าฉากหน่อยเข้าฉากหน่อยนี่
สวัสดีครับเดี๋ยวรอร้อนอีกนิดนึงยางมะตูมใช่ไหม
เอาอย่ามาตูม
โอเคน้ำมันร้อนแล้ว ลงเลย2 ฟอง ยางมะตูมนี่คือเราปล่อยให้น้ำมันร้อนปุ๊บแล้วก็เอาไข่ลงไปปรับไฟเบา
อ่าฮะ
แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้แค่นั้นนะครับรอข้างนอกกรอบก็เสร็จแค่นี้
นี่เป็นไง
เป็นไง ง่ายเหมือนทอดไข่อะ
นั่นน่ะ ต้องมาทุกเทปแล้วล่ะเต๋อ ก่อนลงนี่คือไฟแรง
ใช่ให้น้ำมันร้อนนิดนึงเห็นไหมมัน
แล้วก็พอลงไปปุ๊บก็ผ่อนไฟออกมา
ใช่เห็นไหมข้างๆเริ่มกรอบแล้ว
ครับ
กรอบนอกข้างบนก็ยัง
ครับผม ยังเป็นมะตูมอยู่ฮัลโหลสวัสดีครับ
ใช่
ปิดโทรศัพท์ด้วยครับ
โอเค
มันจะไหม้ไหมเต๋อ
ไม่ไหม้ไม่ไหม้เพราะเราใช้ไฟอ่อนนะเนี่ย
เหรอ
กรอบกรอบ เนี่ยเสร็จแล้วแค่นี้
วิธีการจัดจานของเชฟเต๋อนะฮะ โปะเข้าไป ว้า นี่เป็นไงล่ะ
หมุนเอง
ไม่มี dolly ก็หมุนเองนี่เป็นไง เป็นไงนี่ไงนี่ไง ว้านี่ ว้าว นี่ครับ ผัดกะเพราแห้ง เป็นไง ดู คำนี้พร้อมไหม อร่อยมาก ทำเองกินเองชมตัวเอง ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมลองไปทำกันดูนะครับก็โอเควิธีการก็ง่ายๆแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าทำสำเร็จหรือเปล่านะครับผมคิดว่าทำสำเร็จทุกคนแหละเพราะว่าผมยังทำสำเร็จเลยนะครับโอเคบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ผักเด็ดปัง ไป